เฮ้ย อู้ทุกคนดูสิ พี่ลากหัวใจมันไปอ่ะ มันมีทั้งตาทั้งปากแล้วก็ เกล็ดนะทุกคน พี่เพิ่งได้หัวใจครั้งแรกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองลากไปดูนะ นี่ไงทุกคนลากมาเกาะเดิมเนี่ย เกาะนี้เกาะเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ นี่นะทุกคนหัวใจ นี่ เรือที่สามารถล่าลิวิทานได้ก็ เรืออันนี้แหละ เรือน้ำแข็งอันนี้แหละทุกคน ถึงแล้ว เย้ ได้แล้ว เย้ทุกคน กลับมาได้ นี่ทุกคน หัวใจลิวิทาน นี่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  ทำไมหัวใจมันดู ได้ไหมพี่ข้าวปั้น ได้ค่ะ ได้ นะ อะ อะไรอะ เออ ปโน ตามมา คิสนี้ รอด้วย คุณก็วิ่งพุ่งเก่งจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พี่ก็จะมาทำหมัดแวมไพร์นะทุกคนหาวัตถุดิบทำหมัดแวมไพร์ ก็คือให้ เอ่อกดผิดให้ใช้ก้อน fragment สอง หัวใจหนึ่งนะทุกคนพี่ได้หัวใจมาแล้ว แล้วก็ไฟยี่สิบแล้วก็เขี้ยวเขี้ยวแวมไพร์ยี่สิบนะทุกคน โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาฟาร์มเลยนะ ให้มันได้ ลูกไฟ ยี่สิบอันนะทุกคน ปึ๊บ หายไปไหนตัวหนึ่ง โอ๊ย มันมาอยู่ตรงไหนตรงนี้ นี่ทุกคนเปิดฮาคิ โอเค อีกอุ้ยหางพี่ใหญ่มากเลยทุกคน ปึ๊บ ไปกันเลยทุกคน อ่ะเล็กไปแล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้สิบแปดแล้วทุกคน สิบแปดแล้วสิบแปดแล้วทุกคน ปึ๊บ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  อุ้ยสิบเก้าแล้วทุกคน เฮ้ย ยี่สิบวันแล้วทุกคน เฮ้ยไวเหมือนตัดต่อ โอเค ยี่สิบอันแล้วค่ะทุกคน ต้องไปหาเขี้ยวใช่ไหมทุกคน เขี้ยวอะไรนะ เขี้ยวแวมไพร์ทุกคน วันนี้บ๊อบบี้แบร์ฮักจะเป็นคนพาทำหมัดแวมไพร์นะทุกคน โอเค เขาไม่ตอบพี่อะทุกคน ลงดันอยู่รอแป๊บ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ไปรอเขาเกาะกลาง เขาอยู่เกาะกลาง อุ้ยทำไมมันแหลกอะทุกคนเมื่อกี้ ระหว่างที่รอเขาแต่เราก็ไม่รู้จะทำอะไร โอเค เขาลงดันกันอยู่นะทุกคน พี่จะมานั่ง พี่จะมารอจะเอเขาตรงนี้นะทุกคน แต่พี่ว่าต่อไปต้องไปหาเขี้ยวแวมไพร์นะทุกคน แล้วพี่ไปเขี้ยวแวมไพร์ เอ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ ไม่ใช่นี่หว่ารอเขาตรงนี้แหละ โอเคทุกคน พี่ว่าพี่จะลองไปสุ่มผลดูก่อนว่ามันสุ่มได้ไหมนะทุกคน อะไรอะ ผีเหรอทุกคน เมื่อกี้พี่เจอผี จะมาสุ่มผล ปึ๊บ เอ๊ะ อีกสิบ อีกสิบนาทีทุกคน รอได้รอได้ ปึ๊บ อืม มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะทุกคน ค่าหัวและชื่อเสียง ไปรอเขาเลยทุกคน ยังไม่เสร็จอีกเหรอทุกคน ดันอะไรอ่ะ ทำไมมันนานจังทุกคน ดันอะไร วูแฮปแมกมา วูแฮปแมกมาเหรอ โอ้ทุกคนพี่ไม่มีแมกมา Please escape Oh my god คนพี่ไม่อยาก พี่ พี่อยากให้เขาอยู่นะ พี่อยากให้คนต่างชาติคนเมื่อกี้ เพราะว่าเขาพาพี่ไปล่าลิวิทานะ เออ แต่ว่าพี่ไม่มีผลอันนี้อะแมกมา ลองถามบ๊อบบี้ดูนะว่ามีแมกมาไหม เอ๊ะทุกคนบ๊อบบี้ไปลงดันนานจ้ะ มันต้องดันยากแน่เลยทุกคนบ๊อบบี้ไหมเอ้ยนี่ไงบ๊อบบี้ ดันพระเอ้ยเลยตายโอเค มามามาเทกันหน่อยอยากได้แมกมาอยากได้แมกมา ให้เป็นผลนี้ไปเลยทุกคนเอาไป ฮิฮิ ขอขอ เอ้า โอเคทุกคนต่อไปก็คือเขี้ยวของ แวมไพร์นะทุกคนประมาณยี่สิบแล้วคือพี่ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีสักอัน พี่ก็เลยต้องมา ฟาร์มให้ไวที่สุดทุกคน โอเคทุกคน มาฟาร์มกันเลยดีกว่า ดูซิดูก่อนนะทุกคน ว่ามันจะง่ายหรือเปล่า มันจะยากไหมทุกคนปึ๊บไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ทุกคน อะไรอะไม่ได้ ไม่ได้ด้วยทุกคน น่าจะยากอยู่นะ น่าจะฟาร์มยากนะทุกคนตรงนี้ โอ้โหไม่ drop เลย ไม่ drop จริงเหรอทุกคน ไม่ drop ไปปีเลย อันนี้เกิดทุกคน เฮ้ยยังไม่เกิดอีกเหรอเฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอทุกคน ปึ๊บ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  เฮ้ยตรงนี้มันก็แวมไพร์แล้วทุกคนเอามันไม่ได้ เฮ้ยไม่ทับ ไม่ไม่ drop อะทุกคน ยังไม่ drop อีกทุกคน อ่ะอันนี้ก็ยังไม่ drop ยังไม่ drop มัน drop ตรงนี้ไม่ใช่เหรอทุกคน ไม่ได้ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ถูกตีไปเนี่ย เดี๋ยวทุกคน พี่เชื่อว่าพี่มา พี่ พี่ไม่รู้ว่ามันตรงนี้ใช่ปะ ใช่ เอ๊ะทำไม ก็นี่แหละทุกคน ไอ้ตรงแวมไพร์นี่แหละ แต่พี่ไม่ได้สักทีทุกคน ไม่รู้ทำไม โอ้ยกว่าจะได้ทุกคน <laughs> นี่ทุกคน อันนี้แหละ แวมไพร์แฟง แฟง ฟัง ฟิง ฟุง โอเคหนึ่งแล้วทุกคน ต้องต้องการยี่สิบเลยทุกคน อย่างเยอะ กว่าจะได้ทุกคน นานมาก พี่ก็จะฟาร์มแค่ห้าก่อนนะทุกคน แล้วพี่ก็จะกลับมาใหม่ตอนที่มันใกล้จะได้ ใกล้จะ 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 ใกล้จะครบแล้วทุกคน ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ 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 เนี่ยนะโอ้ยนี่ทุกคน หรือว่าพี่ต้องเปิดให้สเก็ปถึงจะ ปึ๊บ ทำบัคใช่ไหม ปึ๊บ นี่ไง พี่ไม่อยากเป็นตัวอย่างนะทุกคน ไม่ได้ ตอบยากมากเลยทุกคน อุ๊ยสองแล้วทุกคน พอพูดว่าตอบยากมันมาเฉยเลยทุกคน ปึ๊บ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  เฮ้ย พี่มีเกียร์ละสองทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ อันนี้คืออันแรกนะทุกคนที่ต้องเอาไปคราฟ เฮ้ย <laughs> อันนี้สิทุกคน อันแรกที่เราต้องเอาไปคราฟ แล้วก็ ที่สองที่เราต้องเอาไปคราฟ แล้วก็ ที่สามที่เราต้องเอาไปที่สามที่เราต้องเอาไปคราฟ แล้วก็ที่สี่เราก็เอาไปคราฟนะทุกคน ไม่รู้ว่าเกตรีวิธานต้องต้องเอาหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ สอง ทำไมมัน drop ยากจัง drop ไปอีกนะ โอ้ ปึ๊บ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 ไม่ได้ สองอะไรต้องสามสิไม่ใช่ว่าสองเอ้ย เฮ้ยมันมีเกิดแล้วทุกคน อืม ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมมันดับยากจัง ครั้งนี้ เออทุกคนมันไม่ได้สักทีอ่ะ พี่ว่าถ้าถ้าพี่ได้มีครบแล้วเดี๋ยวพี่มา บอกแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้มันก็ใกล้จะยี่สิบแล้วทุกคน ขาดแค่อันเดียวพี่ก็จะยี่สิบแล้ว พี่ใกล้จะได้หมัดบำพาแล้วทุกคน อุ้ยพี่จะได้อะไรไป มาดูกันว่าเราพี่จะได้หรือเปล่า เขี้ยวอันสุดท้ายทุกคน เขี้ยวอันสุดท้ายพี่จะได้ไหม มาดู ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นด้วยทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ แค่อันเดียวเฮ้ยทุกคนพี่ได้แล้ว พี่ครบแล้วทุกคน ยี่สิบ เขี้ยวยี่สิบ แล้วก็ ลูกไฟยี่สิบทุกคนครบแล้ว ครบแล้วทุกคนครบแล้วครบแล้ว yes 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 กระโดดดองแดงเลยทุกคน <laughs> ก็พี่บ่นไปเลยไงทุกคน พาไปตรงนี้เลยทุกคน ถามเขาก่อนว่าคราฟได้เลยไหม ได้ แต่ เอ้ย มีเตะด้วย ได้ แต่ว่ามี มีอะไรอะทุกคนอุตส่าห์ฟอร์มตั้งนาน ที่ drop จากที่ที่ drop จากที่เสก เสกหนวดดำ มีหกทุกคน พี่บอกเขาไปเลยว่ามีหก เคไปได้ ไปเลยนะทุกคน ดีนะที่พี่ฟาร์มไอ้เจ้า fragment ไว้นะทุกคน <laughs> ถ้าไม่งั้นพี่ไม่ได้แน่เลยอะทุกคน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่ายน้ำพี่ไปตาย เอ้ยพี่ตายไม่ใช่ สมีมีใครบ้างเนี่ย โอเคทุกคน บอกพี่ก็เป็นคนบอกพี่ว่า เอ้ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว ไปทุกคน เกาะติกิเอาโพสนะทุกคน ตรงไหนนะบ๊อบบี้ พาไปดูหน่อย เฮ้ยจะเข้าได้แล้วทุกคน เฮ้ยบ๊อบบี้หลงทาง ผิดทางผิดทางทางนู้นทุกคน โอ้ตรงนี้ทุกคน โอ้ยทุกคนพี่จะสามารถคาบได้แล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่า มีอะไรบ้างนะทุกคน ต้องใช้อะไรในการครับ Dark Fragment แล้วก็หัวใจลิวิทาน ไฟ แล้วก็เขี้ยวนะทุกคน โอเค ซื้อเลย อุ๊บ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยทุกคน ทำไมมันให้พี่เรียนเยอะทำไมมันให้พี่เรียนแพงจัง ห้าล้านห้าพันปึ๊บ โอ้ โอ้โหเสียเงิน โอ้ทุกคนพี่ได้มาแล้วหมัดแวมไพร์พี่ได้แล้วทุกคนหมัดแวมไพร์วู้ หมัดแวมไพร์ วู้พี่ได้หมัดแวมไพร์แล้วทุกคน หมัดแวมไพร์หมัดแวมไพร์ทุกคนหมัดแวมไพร์เลยเนี่ย เฮ้ยหมัดแวมไพร์ทำยากมากเลยทุกคน โอ้โหพี่เสียเงินไปห้าล้านเลยอะทุกคน พี่นึกว่ามันจะสามล้านเองมันห้าล้านเลยอะทุกคน ตอนนี้พี่เหลือแค่สี่ล้านเองไม่รู้จะไปซื้ออะไรได้บ้าง หมัดนี้ยากมากบอกให้ โอ้ได้มาแล้วทุกคน วันบ๊อบบี้ก็เป็นคนมาสอนเราแล้วก็บอกเรานะว่าต้องไปหาอะไรมาบ้าง สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย เอาล่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน skill แรก skill Z หนึ่งร้อยยี่สิบใช้หนึ่งร้อยยี่สิบมัด ปื๊บอู้ การดูดเลือดนะทุกคน จะทำให้ดูนะทุกคน มันคือการดูดเลือดนี่นะ ให้มอนตีพี่นะทุกคน และพี่ก็จะดูดเลือดมัน ถ้าเปิดเผาไปด้วยมันก็จะเร็วด้วยนะ มันก็จะ เลือดมันก็จะขึ้นเร็วนะทุกคน skill ที่สอง skill X ใช้สองร้อยห้าสิบมัด ปื๊บโอ้โหโอ้ยอย่ามาฆ่าฉัน เหมือนเป็นการ อืม เอาเล็บฟันไปข้างหน้าข่วนไปข้างหน้านะทุกคน เดี๋ยวให้ดูอีกที อึ๊บ แบบนี้นะทุกคน มาดู skill ที่สาม skill C ใช้สามร้อยห้าสิบมานะทุกคน มาปึ๊บ อืม โอ้โห ได้ได้ได้ทุกคนใช้ได้ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน ใช้ได้ โอเคทุกคน พี่ในที่สุดพี่ก็ฟาร์มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ใช้เวลาไปสองวันสองวันครึ่งนะทุกคน บ๊ายบาย